สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียลของเรา ก็มีข่าวสารของแน็กชาลีและขุยอันมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าเสิร์ฟความฟินกันกลางดึกทำเอาด้อมทานตะวัน หลับกันไม่ลงเลยทีเดียว ดูคลิปซ้ำไปซ้ำมาสำหรับคลิปที่แน็กชาลีดีดกีตาร์แล้วขุยอันร้องเพลง และวันนี้เราจะมาบอกความหมายของเพลงที่ขุยอันร้องกันให้ฟังนะคะ ซึ่งในเนื้อเพลงนั้นก็มีความหมายว่า ฉันชอบดวงตาที่มีเสน่ห์ของคุณ สีหน้า ท่าทาง น้ำเสียงที่ไพเราะ ในใจของฉันมีแค่คุณคนเดียวเท่านั้น ไม่มีใครแทนที่คุณได้อีกแล้ว ฉันชอบเวลาที่คุณดูเศร้า เวลาที่อารมณ์ร้อน เวลาพูดคำหวาน จะรักคุณไปจนตาย ชั่วฟ้าดินสลาย ฉันก็จะยอมรักคุณ และหลังจากนั้นเหล่าแฟนคลับที่ได้รู้จักคำแปลของเพลงแล้ว ต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว อาทิเช่น แสดงว่าหัดเล่นเพลงจีนบ่อยแน่เลย เพราะว่าจำคอร์ดแบบไม่ต้องดูเลยทีเดียว ความหมายดีมากค่ะ เหมาะสมกันทั้งคู่ ฟังคำแปลแล้วละลายยิ่งกว่าเดิมเลยค่ะ หลังจากนั้นขุยอันก็มาไลฟ์ทักทายแฟนคลับ ทางด้านของแน็กชาลีก็พาเพื่อนๆที่ทำเพลงด้วยกันมาขึ้นไลฟ์กับขุยอันด้วย งานนี้บอกเลยว่าขุยอันก็ยังมีอาการเขินอยู่นั่นเอง พร้อมกับชมใครก็ไม่รู้ว่าน่ารัก แล้วก็เขินเอง และแน็กชาลีก็สอนขุยอันพูดภาษาใต้ด้วยคำว่าน่ารักจัง อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าชมขุยอันหรือว่าสอนขุยอันพูดกันแน่นะคะ แล้วก็บอกอีกว่ามีแต่ใจให้เธอ ขอบคุณที่เสียเวลามาเล่น MV ให้พี่ พวกพี่นี่ดีใจมาก น้องแสดงเอง แสดงเก่ง สีผิวของน้องนี่มันนีออนจริงๆ พร้อมกับ bye bye ขุยอัน และขุยอันก็ยังพูดประโยคทิ้งท้ายเอาไว้ว่า ชาลีไม่มีตังค์ให้ฉัน ชาลีก็เลยเสริมว่าน้องมาเล่น MV ให้ฟรี หลังจากนั้นแน็กชาลีก็บอกว่า ตอนนั้นขุยอันจะเข้ามาซ่อมบ้าน ผมก็เลยบอกว่าไม่ต้องซ่อมหรอก ผมไม่ได้อยากให้ซ่อมบ้าน ถ้ามาก็คงจะมีอะไรเป็นสีสัน มีอะไรมาดึง MV เรา ต้องบอกว่าพูดกันตรงๆ ในการทำงานนะครับ ถ้าอะไรที่เป็นโอกาสที่ทำให้เพลงของเรามันไปต่อได้ เราก็ต้องไป เพราะมันเหมือนการช่วยเหลือกัน การที่ผมเข้าไปอยู่ในไลฟ์เขา การที่ผมเข้าไปอยู่ในไลฟ์น้องๆก็อยากมา เพื่อนๆไม่ต้องเครียด ซึ่ง MV หน้าผมก็ต้องเปลี่ยนนางเอก และ MV ผมจะมีหลายแนวมากขึ้น ก็จะเริ่มมีคลุกคลีกับนางเอกบ้าง และตัดมาที่ทางด้านของขุยอันบ้าง ที่เล่าเรื่องที่ตัวเองไปเล่น MV และก็บอกว่าไม่รู้ว่าต้องมีบทกอด ขุยอันไม่รู้ค่ะ งานนี้หลังจากที่ขุยอันบอกว่าไม่รู้ว่าต้องมีบทกอด แฟนคลับก็เข้ามาแซวกันยกใหญ่เลยทีเดียว ไม่รู้ว่ามีบทกอด แล้วทำไมหนูไปซบพี่เขาทำไมลูก ไอ้กอดอะจะพยายามเชื่อแล้ว แต่ว่ามีซบด้วยนี่มันคืออะไร อยากจะกอดมานาน ขอกอดหน่อยนะ ทำเป็นเขิน มาอธิบายใหญ่เลยนะลูก เขาดึงมือแต่หนูกอดเขาจริงค่ะ เขาดึงมือหนูมากอดก็จริง แต่หนูกอดเขาจริงจังค่ะลูก หัวซบไหล่เขานะ หลับตาพริ้มเลย เห็นนะ เรียกได้ว่างานนี้ขุยอันก็โดนแฟนคลับต้อนซะจนมุมเลยทีเดียว และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ